โอ้ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ลาแล้วครับเขื่อนโอบกครับพี่น้อง เกมแล้วครับผมพวกเรา นี่ฮะรถขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ หลังจากที่ด้านล่างนี่ท่วมแล้ว พวกเราก็มาอยู่บนเส้นทางข้างบนครับเป็นทางถนนลาดยางเนาะที่อยู่ด้านบนครับ อยู่ที่พักสงฆ์ นะฮะนี่ครับผม เอาเต็นท์มากางด้านบนนี่ครับกางบนถนนลาดยางครับ หนีน้ำครับผม นี่ฮะบรรยากาศทีมงานพวกเราครับ โอ้สงสารน้องๆสงสารทีมงานทุกคนครับเนี่ย สวัสดีครับเนี่ยฮะ <laughs> อาจารย์แก๊สกับอาจารย์เพชรครับเพชรน้อยร้อยลีลา หาแต่เรื่องจมอย่างเดียว
ขโมยหน่อไม้พระ
นั่น
หน่อไม้พระ
เจาะยังไง
เจาะตรง
จุย
เจาะตรงปากท่อ
ไปเปิดปากท่อนะ
เปิดตรงปากท่อนะเปิดข้างปากท่อ
เปิดให้น้ำไป เปิดน้ำไปแล้วเราก็สูบออกไป รอดูฝนท่าที่ฝนก่อนมั้ง
บอกว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอันมึงสกีวันเลย
ไปก็เป็นแสน เราล็อกนิดเดียว
แล้วมันจะออกไป
ไม่ก็คือเขากะจะให้น้ำออกแล้วก็สูบข้ามไป
ไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดตรงนี้ด้วยเปิดตรงสูบเขาอ่ะ
จุย
เปิดตรงสูบเขาแล้วก็ให้ มันไหลไปได้มากสุดแล้วก็ค่อยดูด
ก็แสดงว่าน้ำตรงนั้นออกให้หมด ใช่ไหมใช่ไหมนุ น้ำฝั่งนู้นต้องออกให้หมดใช่ไหมมันถึงจะไปไง
ก็ตอนนี้นะมันไหลจาก ป่าสวนปาล์มมาปุ๊บมาชนกับตรงที่ทางออกใช่ไหม
สามแยกไง
ชนกันปั๊บนี่ก็
มาเนี่ย
ไหลจากสูงมันก็ไม่ไปมันก็ทางเรามันก็ดันลงเหมือนเดิม
นี่ครับสวัสดีครับพี่เลิศเนี่ยพี่เลิศ ผู้กิจการใหญ่ของพวกเรา
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วครับพี่น้อง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่ต้น
มันก็ไหลลงมาเราไปทางแยกลงมาเพราะมันออกมาจากเขาน้ำนี่มันไม่ได้มาจากเขานั่นเลย
โอ้โหเขาน้ำเยอะเลย
อุ้ยไหลลงมาขาวโบ๊ะ
วันพระมีคนเดียวพี่น้องงานนี้อาจจะเจ็บตัวเจ็บใจหน่อย แต่เจ็บจริงๆแต่งานหน้า คนเรายังไม่แก่ตายง่ายนะมั้งไง <laughs> โอ้ยอาจารย์บอกว่าชีวิตนี้ยังมีหวังนะพี่เนาะ มันต้องมีเนาะ
ครับ
ยอมไม่ยอมแต่เราก็พูดให้สายฮาเหนื่อยก็เครียดเราคุยกันไปกันแต่ว่า
เดินบนหาวิธี
ไม่ได้ท่วมแต่เราหรอกครับระยองก็ท่วม
<laughs> เฮ้ยระยองยากกว่าเราเนาะ ที่ระยองแกลงยากกว่าเราอีก
กระสังก็ท่วมสุรินทร์ก็ท่วม
ท่วมหมดทุกท่วมหมด
ใช่
ล้นแล้วครับล้นนะ ไม่มีใครเขาทำงานเหมือนพวกเราพี่เขาจอดกันนอนกันหมดแล้วเลยพวกเราเนี่ยแหละครับที่ทำงานอยู่ ก็ไม่เป็นไรงานเยอะแยะมากมายงานนี้
งานหน้า
ก็เอาเท่าที่ได้เนาะ เจ็บนิดเจ็บหน่อย สู้กันไปครับพี่น้อง
เพราะว่าสัญญสูเอาไปรถก็ยังลงไม่ได้อีกหลายวันอยู่เลย
อืม
แบบทิศอ่ะ
หมดสิทธิ์
หมดชิด
หมดสิทธิ์
แมคโครคิดมากอ่ะ
สูบได้ก็ไปเดินไปปั้นคันไม่ได้
เพราะว่ามันดิน
ไอ้ที่มัน
ลงไปคันเราที่ยืนอ่ะผมว่ามีแบะแน่
ไม่คันอาจจะไม่ทำไง
ไม่ถึงคันนู้นไม่ถึงไอ้ถนนนะ
ไม่ถ้าไม่คัน พี่จะเอาน้ำออกยังไง พี่จะดูฝั่งนี้น้ำมันก็ไหลมา <laughs> ไอ้ที่มันรั่วไงมันต้องปิดตรงนั้นน่ะแล้ว
อืม เออ
อืม
รถจะปิดรถไปปิดอ่ะ จะเอารถไปปิดได้ยังไง
อืม
เนาะ
อันนี้มันแตกหรือว่ามัน แตกหรือว่ามันล้น
โอ้
แตกไหม
มันล้น
ล้นมันล้น มันล้นก็คือถ้าเราสูบ
ระบายไม่ทัน
แล้ว
ไอ้ฝั่งนู้นมันระบายไม่ทัน
ต้องเอาอันนั้นออกก่อน
ครับ
เออ
ช่องระบาย
ก็แล้วก็ทีนี้ เออ
ไม่เขาจะเอาฝั่งนู้นออกก่อน
ช่องระบาย
ครับ
เขาจะเปิดให้น้ำให้เหลือน้อยเหมือนเดิมแล้วก็สูบนี้ไป
อืม
ครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ
อืม
เห็นว่า
จะเอาแมคโครเปิดทางให้น้ำมันไหล
อืม เปิดทางน้ำ
ลดแล้วก็จะสูบตรงนี้ขึ้น
อ๋อ
นั่นเต้ให้ถือหน่อย
ไม่ได้ง่ายนะครับฝั่งโน้นสูงกว่า
มันไม่ได้ง่ายดิ
อืม
ฝั่งนี้ขุดต่ำกว่าแล้วเนี่ย
โอ้เงินกูถูกเลย
ของเราในน้ำนี่อลังการใช่ไหม
ครับ
เต็มเต็มอ่ะ
พอเราขุดไป70-80%แล้วเนาะ
เห็นเลย
80% แล้ว
ของเราถ่ายรูปส่งงานได้แล้วครับ
เราเอาแต่ถนนออกนี่ถ้าเอาแต่ถนนออกเสร็จเลย
เออใช่ผมก็ว่างั้นเลยพี่
ครับ ครับ
ก็ลงไปเกียร์ก็เป็นรูปร่างเนาะ
ครับ ครับแต่เพียงเรายังไม่ได้เอาออก
อืม
น้ำมาก่อน
น้ำแห้งก็ว่ากันไหม
อืม
น้ำแห้งว่า
ก็เหลือ20 เซนก็คือทางละ10%อ่ะทำได้อ่ะ
แต่ถ้าเขาดูดของเราก็แห้งพอดี
อืม
เราสูงกว่า
เราไม่สูงกว่าหรอกแต่ของเรามันเล็กไงพื้นที่มันน้อยเปิดเข้าหากันปุ๊บ
เออ
ได้ไอ้ที่เหลือก็
เปิดเลยเนาะเขาดูเราเปิดเลย
ครับ
แล้วก็เปิด
ถ้าเขาดูด
เออแล้วเปิด
ของเรามันเปิดมันเหลือแค่นิดเดียวเอง
ก็ไม่
เหลือแค่นี้
ของไฮที่มันท่วมนี่ใช่ไหมเพียงเพราะอะไร
อืม
เราไปเปิดลอกทางนั้นก่อนก็เลยเปิดลอกทางสูสี
เออวันนั้นถ้าเราไม่ลอกก็ไม่มา
เออยังไงก็ท่วมยังไงก็ท่วม
สูสีอ่ะ
ไม่ถ้าคือเ
ท่วมครับ
ยังไงก็ล้นถนนเข้าฝั่งเรา
ขาดูดน้ำเราไปอยู่แล้ว
ครับยังไงก็ล้น
มันสูสีอยู่อ่ะ
ไม่ใช่สูบมาเป็นแสนนะนี่ สูบมาเป็นแสนนะ
โอ้หมดเยอะนะสูบเนี่ยของเสียแสบไม่ใช่น้อยๆนะ
แต่ว่า ก็เสียเขาจะจัดการเองเขาว่าเขารับผิดชอบของเราน้ำมาหาเราเขารับผิดชอบหมดเพราะว่านายรับผิดชอบให้
ครับ อืม
มันก็ต้องแก้ปัญหาแหละพี่เนาะ
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีทนายเขาจัดการให้
เขาจัดการให้
ครับก็ยังชั่วน้อยแต่ถ้าผู้รับเหมาทำเองไม่เหลือหรอกครับ
เราไม่ได้ โอ้ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วพี่ <laughs> เออตอนนี้ไม่เหลือแล้วไม่เป็นไรก็ว่ากันไปพี่เนาะ
ครับ ไม่ตอนนี้นะ ตอนนี้
ถูกอาทิตย์หนึ่งนะ
สูบแล้วพักดินอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ พักดินและดิน
พอดีแหละสิ้นเดือน
พักดินนั่นพักได้ถ้ามีเด็ก
เออ
นั่นแหละสำคัญตรงนั้นแหละพี่เลิศ
อ่า
มันไม่ออกให้เด็ด
ไม่แต่จริงๆแล้วถ้าสูบเสร็จก็ทำเหมือนเราไว้เหมือนเดิม
แดดไม่มีมีแต่
ถ้าทำเหมือนเดิมอ่ะของเรายังไงก็วิ่งได้พี่ใช่ไหม
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ครับ
เออถ้าเราอยู่ตำแหน่ง เหมือนเดิมนะพี่แสบปั้นขึ้นได้เราก็วิ่งได้เออแต่นี่ถ้า
ครับ ใช่
พี่แสบไม่ปั้นนะน้ำมาเองก็ตาย
ครับ
ปัญหานี้ครับ
ของเราอะมันอยู่มันล้นตรงที่
เออ
ไอ้ลูกพี่ให้จันแบงไปโกยตรงนั้นหน่อยเดียวเอง
เออ
มันล้นก็ล้นเอาจอบปิดก็ได้ ตรงนั้นหน่อยเดียว
<laughs>
มันไม่ใช่ปัญหา
เอาพลั่วก่อน
ปัญหาคือของเขาอ่ะมันกว้างไง
เออไหลมาเนาะ
จากนี้ไปหาต้นขี้เหล็กนั่น เป็น10-20 เมตรอ่ะ
พี่เครียดกันทุกคนครับเนี่ยผู้ชายหุ่นหมีของเราครับน่ารักครับอาจารย์นุเป็นคนน่ารักนะดูไปนานๆนี่นะเป็นน่ารักโอ้นุนุยนุยฮะตอนเด็กน่าจะน่ารักว่ะฮะ
ตอนเด็กน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักแต่เมียไม่อยู่ด้วยนี่ <laughs> เมียมาตอนไหน
ไม่รู้เลยครับ
ไอ้
แสดงว่าไม่มาแล้ว
เธอจากไปแล้ว
แต่แจ็ค
ตั้งนาน
ตั้งนาน
<laughs>
ใส่กระเป๋า ให้ดูดปั๊บใส่กระเป๋าปั๊บ
แล้วเมียอยู่ไหนเอ้ยลูกอยู่ไหนลูก
สีเขียว
ลูกอยู่ท่าตูมครับ
เมียก็ไม่มาเลย
เมียเขาไม่มีเวลาครับ
ไม่มีเวลาให้ผัวเลยถ้าเป็นผมนะ
เฮ้ย
ผมจะขายรถดำเราไปอยู่กับเมีย
นานว่าไปทางนั้น
เป็นความคิดที่ดีนะ
เนาะ
ครับ
ครับ
ยุไปแล้ว
ความคิดที่ดี
แต่ว่าหรือว่าจะเอาเมียใหม่แค่นั้นแหละมีสองอย่างให้เลือกหาเรื่องแล้วเนี่ย
ก็ได้แล้วเขารอแค่
โอ้
เมียบอกเลิกแค่นั้นเอง
สุดยอดออกสื่อนะครับพี่น้องออกสื่อนะ
เมียบอกเลิกทีนี้ก็โชว์ตัวเลยเดี๋ยวที่ยังไม่โชว์ตัว
ตอนนี้ดังมากเลยครับทีมงานเราครับนี่มี YouTube ชื่อดังมาถ่ายทุกคนเนี่ยยิ่งผู้จัดการลงคลิปไหนคนดูคลิปนั้นครับชอบครับ ชอบท่าผู้จัดการ
ยิ้มไม่ออกแล้ว คิดไม่ออก
อย่ายิ้มนะ
อย่ายิ้มเลยอ่ะมันจะฮา <laughs> เครียดไปก็เท่านั้นครับชีวิตเนาะ
จะงงงง
ไม่เป็นไรเขาเอาออกเราไม่ได้เอาออกอย่าซีเรียสครับอย่าอยู่ในความสงบอย่าซีเรียส
เนาะ
อย่าซีเรียสเครียดไปก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาเนาะ
เดี๋ยว เพราะว่าเค
นะพี่เลยเนาะ
ครับ
ยทำแมคโครพี่กูเนาะพี่เหลืออยู่คนเดียว พี่เหลือขับอยู่คนเดียวผมก็ไม่เหลือสักคนเลยพี่ก็ใครหมดแล้ว
ก็นี่พวกเราก็อย่าคิดมากมันเป็นเรื่องปกติงานนี้อาจจะ
เป็น
ใครทำแช่
ธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติเนาะเขาท่วมหยุดเข้าบ้านเข้าช่องเนาะเสียหายพวกเราไม่ได้เสียหายอะไรหรอก
เวลามาทำจนถึงจุบันนี้นะ
แค่
ไม่ถ้าตัวนั้นมันไม่ล้นมันก็ไม่เป็นไรเรา
เราอยู่
4 วันได้รู้เรื่องเลย
ทำได้ฝนตกเราก็ฝนตกมาอยู่เรื่อยก็ไม่เป็นไร
สุดตกมาก็แห้งก็
ครับครับ
ขึ้นแห้งก็ขึ้นเนี่ยอัดแถวนี้ลงเลยนี่
ตกมาเราก็ดูดออกตกมาก็ดูดออกนิดๆหน่อยๆ
ใช่นั่นแหละ
แต่นี่มันมาชุดใหญ่เลยเราเอาไม่ทันแล้ว
อะไรพี่เลือกใจเย็นๆ
ตกมากับตกใจหมดผมนอนว่าเอาแล้วตกขนาดนี้
ถ้าเครียดไปก็เท่านั้นเนาะ
แล้วก็เวียบอสมา
นั่นแหละไม่รู้ว่าเขาไปปิดทางน้ำตรงนั้น
พี่นุต้อง ยังไงพี่นุต้องเสร็จก่อนไปเกี่ยวข้าวแน่นอนอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องกลับมาเสร็จกลับมาเก็บ อ่ะดูสถานการณ์เขาสูบก่อนเนาะให้เขาหาแนวทางในการ
ถ้าเขาดูดของเราขุดแต่ถนนขึ้นไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเสร็จ
แล้วก็ไปดูแนวทางพวกเราช่วยกันไป
ครับ ครับ ของเรามันเห็นแล้ว
เนาะ มีหน้างานกันดีเยอะแยะมากมายต่อไปต้องสู้กันต่อไปครับ
ไปพร้อมกันเลยเพราะว่า ไอ้แมคโครขุดกลางคืน มาเก็บไอ้ขอบข้างฝั่งนี้แค่นั้นเอง
จบเลย
จบเลย
กลับบ้านพร้อมกัน
เดี๋ยว
ประมาณพร้อมกัน
ผมขุดเองคืน
นี่
ขุดไป
สนำไหมนะ
<laughs>
จริงๆดินมันยืนไม่ได้แล้วแหละดินมันน่วมหมดแล้ว
กลัว
นี่น้ำมันลงจากภูเขาเนาะ
ครับ
ที่มันก็ไปแทรกซึมจนดิน
มันอยู่ข้างล่างหมดเลยนะน้ำมันซึมข้างล่างหมดแล้วนะ
น้ำมันพลุเพละพลุเพละแล้วมันยืนไม่ได้แล้วผมว่ายืนดึง
ครับ ไอ
slope ไม่ได้แล้ว
ตอนเดินไปมันเดินได้แต่อย่าหยุดนะ
ยืนดึง slope ไม่ได้แล้ว
ถ้าหยุดปุ๊บนางงานเข้าเลย
เนี่ยวันนี้ฮะ
เดินไปเดินไปปุ๊บปุ๊บเดินไปดินมันบวมเลยนะ
มาดูสถานการณ์หน้างาน
เพราะตอนแรกดินมันคือจุดคือที่มันแข็งอะตอนแรกมันอ่อนๆใช่ไหมที่เราตักขึ้นเราเดินได้ไหมแต่พอตอนนั้นเราปล่อยปุ๊บ
ครับ อืม ใช่ใช่
เราเปิดช่องน้ำ น้ำมันออกจากดินหมด
เออ
มันแข็งดิ
ใช่
แต่แป๊บนี้ถ้าน้ำมาอีกก็คือ
มันซึมมันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ซึม
แล้ว
อมน้ำเต็มที่แล้ว
มันอมหมดแล้ว
โจกแล้วไปเป็นไร ประสบการณ์ยิ่งใหญ่เลยมี FC หลายๆท่านให้กำลังใจเราเยอะเลยบอกว่าให้สู้ บางคนบอกให้ถอย <laughs> ไอเสือถอย กางเกงใครเนี่ยกางเกงผ้าบอก ขึ้นได้สีแดง
ให้เอาไว้ให้พระหลวงพ่อ
ดาวใหม่เด้อ
ดาวไม้บอก
ครับ
อ๋อ
ดาวไม้หมดไป 400
ซื้อเงาะสีแดงเงาะ
ดาวเป็นโหลเลยเนี่ย
สุดยอดครับเนี่ย
ไม่ใช่ดาวทีละตัวนะดาวเป็นโหลเลย
ชีวิต ลูกผู้ชายเนาะ
มันไม่มีอะไรใส่
ชีวิตลูกผู้ชายต้องสู้
หมด
ดาวเป็นโหล
เพราะว่าใส่ไม่ซัก ก็เลยต้องซื้อมาเรื่อยๆ
ครับ
ใส่ไปเลยใส่แล้วตากไว้ในวัดเนี่ย
อันนี้จริง อันนี้จริง
อันนี้โท1นี่ของใครของวัดบ่
ของวัด
ของวัด
นี่
โอ
ครับ
นะของวัด้
ยเราใช้บริการของวัดของวา
วันนั้นไปบิดลิงกุฏิหลวงพ่อ
มาตรงไหนนี่ก็
ไปบิดลิงกุฏิหลวงพ่อหัวเราะ
มาตรงไหนก็ โอ้ยดูผมดูนี่ โอ้สายหากินนู่นไอ้เพชรเนี่ยสายหากินนั่นน่ะมันเอาไปฝากพี่มันบอกว่านี่สนำเหรอไหมน่ะ ไม่ธรรมดาที่ไหนเว้ย
ได้อีก3ตัวมั้งเมื่อคืน
<laughs>
มีช้างเรามาด้วย
จริงไหม
เมื่อคืนครับ
รอยยังอยู่เลย
โอ้โหดีใจมากเลย มีช้างลงมาด้วย
มาเยี่ยมเยือนทีมงาน
เมื่อคืนไปเช้าไปเก็บเห็ดมันไปถึงนู่นอ่ะผมไปเก็บเห็ดเสียงเขาจุดพระลำโป๊ะ
ผมนอนอยู่ โป้งโป้งโป้งเอาอีก
ผมเลยเดินวกกลับมาข้าม
เขาไล่ป่ะ
แล้ว
ลาดยางมาฝั่งนี้ไอ้ข้างลำธารเห็นรอยชัดๆเลย
เขาไล่คน ไม่ได้ไล่ช้าง
ไล่คุณทำไม
รอยใหม่ๆ
ไล่คนให้ออกจากป่า
อ่ะ
เอาไปยืนไกลช้างช้างกระทืบอีก
อ๋อเดี๋ยวมีปัญหาเนาะ โอ้อาจารย์เพชร ถ้าไปบ้านแล้วน้องจะทำไงดิเพชรเอ้ย เพื่อนสาวจะทำไงเลยนี่ มันเดินตามต้อยๆเลย
เห็นไหม
ทำอะไรเขาน่ะ
ติดใจจนได้เลยนี่
ติดใจเลยนี่
เห็นนมโผล่ๆนิดนึงไม่ได้เลย
แล้วนมปลูปั๊ม
กลับมารอบนี้ออกลูกเลย น้อมใหญ่
ลุงหน้าตาเหมือนใคร
เนื้อไข่เนาะ
นี่หน้าตาเหมือนคนนี้หรือเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่มีพ่อพี่ขอรับเอง
อ่ะฝาก FC นะฝาก FC หน่อยฝาก FC หน่อย
ปูนปูน
เราเป็นไง เร็ว ฝาก
ต่อไปจะเป็นฤาษีอยู่นี่ครับ
กลับไหมเราจะกลับไหม
ผมไม่กลับ
ไม่กลับเนาะ
ผมยิงวันเกิดลูกผมก็ไม่กลับขอโทษด้วยนะลูก
ไม่เกี่ยวกันเลย
พ่อกลับไม่ได้ลูก
เขาลูกก็เขาไม่สำคัญหรอกหรือลุงเยอะๆ
ไม่ ลูกว่าพ่อกลับบ้านหนูได้นะไม่มีเงินไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเลี้ยงพ่อเองไม่เป็นไรลูก
ไอ้รู้นะวันที่ 9 ผมไปรอที่โนนแดงเด้อ
เดี๋ยวพ่ออยู่ทรมานนี่แหละ
วันที่9สุดเลยก็ไงโอ้ย
รอโนนแดงน่ะ
อันไหนได้อะไรเมื่อกี้
หน่อไม้
โอ้ยเองรู้จักหากินเนาะแก๊สเนี่ยคุณเองเนี่ย ของพระวะ
พระครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์จานุสู้กันต่อไปวันนี้จะให้กลับบ้านกันช่องกันก่อนละไปพักผ่อนเดี๋ยวเราดึงน้ำดึงอะไรก่อนครับแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนแล้วค่อยมาลุยกันต่อสวัสดีครับ
เดี๋ยวเวลา